นี่ค่ะ ไก่ทอดซอสน้ำปลาเชสเตอร์ค่ะ มีความแบบหนังกรอบเวอร์ แล้วก็นี่เป็นปลาลุยสวน สวนที่ไหน
ต้องเคย
อืม ปลาน่า eat มาก ดูความกรอบ โอ้ เสียง กรอบแบบฟันแตก หอมน้ำปลามาก
อวยไม่หยุด
อวยไส้แตก
อวยเหมือนเป็นเจ้าของร้าน
เหรอ อันนี้ถ้าอร่อยก็จะบอกว่าอร่อยนะ ลองชิมปลาทอดสิ รสชาติเป็นจั่งใด มันเดย์มีเฮค่ะ วันจันทร์ได้ไก่ทอดด้วยฟรีสองชิ้น